ไปเร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้ค่ะเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้อย่าสั่นห้า สี่ สาม
เร็วกว่านี้ค่ะ เอาลนลนลน
หนึ่ง หมดเวลา
ไม่เอาเลือดอะค่ะ ให้เขาตัดออกจะได้ไม่ไม่เปลือง
ครับ ตอนนี้กลับบ้านสบาย
จ้างคน จ้างคนมาต่อคิวเยอะๆเอาเอาย่างมาต่อคิว แล้วคนก็ต่อ เอาจริงๆพวกร้านอาหารใหม่ๆสมัยก่อน
บอกว่าให้กินได้สองคนห้าไม้ค่ะจริงๆก็ไม่ได้กินด้วย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เอาจับ
ไม่กินครับ
Stop, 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 stop. I want.
ขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยนะครับ
Sorry, sorry.
ร้อยบาทค่ะ
เออถ่ายด้วย ถ่ายไว้นะ ไม่ถึงว่าถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่าย เฉาก๊วยมันแพงกว่าค็อกเทล
ได้ทั้งเงินสดแล้วก็ คิว อาร์ code เลยนะคะใครไม่สะดวกเงินสดสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ
มาร่วมบุญร่วมสนุกกันนะคะ ได้ของขวัญกลับบ้านติดไม้ติดมือไปค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะที่เดินผ่านไป
สวนลุมสวนลุมตอนนี้
นะคะยิ่งเย็นยิ่งคึกคืนนะคะเมื่อวานสี่ทุ่มนะคะ ผู้โชคดีผู้ดวงดีทั้งหลายยังไม่ยอมออกจากซุ้มเราเลยนะคะ
ดาวของเราเยอะมากเลยนะคะ ไปเลือกดูเลือกชมได้เลย อันไหนเตะตาวิ่ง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 
นั่นแหละค่ะ
รางวัลพิเศษเรายังมีเยอะมากเลยนะคะที่ตลาดสมาคมนะคะ
สีแดงชมกันก่อนสีแดงสีแดงหมดแล้ว
ราคาแค่
ซื้อไปฝากซื้อไปของฝาก
ซื้อไปฝากซื้อไปอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ การันตีด้วยชื่อกรุงเทพมหานครเขาไม่เอาของกระจอกมากๆมาขายอยู่แล้วเอาของดีมีคุณภาพนะอ่ะ ไม่ไม่หมดจะหมดแล้วนะของจะหมดแล้วนะหมดแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาแวะเยี่ยมชมนะคะมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะอ่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะสองใบแบงค์แดงได้สองใบแต่ถ้าเป็นบัตรแต่ถ้าเป็นบัตรมาล้วงปิงปองสามสิบบาทอ่ะสามสิบบาทจ้ะเชิญเลยจ้ะรับรองของดีแน่นอนข้างในแต่ต้องไปลุ้นเอาเนาะไปลุ้นเอานะคะอ่ะดวงใครดวงมันว่ากันไม่ได้แต่เมื่อกี้ตู้เย็นออกทีวีออกพัดลมออกหม้อหุงข้าวออกแล้วนะคะตอนนี้เราไม่มีอะไรให้ล้วงข้างนอกเราจ่าย
เขาเหมาแล้วใช่ไหมเขาเหมาเขาเหมาด้านหลัง
อ่ะตอนนี้ข้างนอกคือจะหมดแล้วนะหรือหมดแล้ว หมดแล้วนะคะอ่ะเป็นแก้วเก็บความร้อนความเย็นหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่วงนาทีทองแต่ตอนนี้นะคะปิงปองหรรษาปิงปองหรรษาของกรุงเทพมหานครยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเห็นไหมทุกท่านดูจากจอทีวีสิที่เขาโชว์ให้ดูว่าวันนี้แต่แต่ละวันเนี่ยเขาแจกอะไรกันไปบ้างนะคะเขาแจกอะไรกันบ้างเขามีหลักฐานยืนยันแจกจริงจับจริงล้วงจริงแจกจริงนะคะบัตรสามสิบบาทเท่านั้นแวะมาก่อนข้างในเป็นอากาศเย็นๆเป็นบูธเย็นๆนะคะแวะมาแวะมาล้วงแวะมาจับกันก่อน
No.
มารออยู่บนอากาศไม่หารออยู่บนอากาศเสร็จแล้วล้วงเข้าไปจับเข้าไปนะคะเอาออกมาเปิดสามารถลุ้นรับโชคลุ้นรับของรางวัลได้มากมายเลยนะคะกับพวกเราบูธของกรุงเทพมหานครนะคะงานกาชาด
ประมาณสองสถานี
เคยมีแล้วตอนนั้นมันมี พี่ไปเข้านี่ไหม ที่เราเข้ามาเราก็นั่ง
ต่อแถวกินโอวัลตินนะครับ
ที่แล้วก็
ผี
ประกาศจากกองอำนวยการจัดงานวันกาชาดร้อยปี
โห คนเยอะมาก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากในขณะนี้ภายในบริเวณสวนลุมพินี มีผู้เที่ยวชมงานเป็นจำนวนมาก โปรดระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่าน
โทรศัพท์มือถือนะคุณพี่ค่ะ
รถเบนซ์ด้วย
อาทิโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ กุญแจรถ กระเป๋าสตางค์ ของหาย กระเป๋าสะพายเครื่องสตางค์ไว้ด้านหน้าของท่าน ซึ่งมิจฉาชีพอาจแฝงตัวอยู่ภายในงานจึงไม่อาจท่านพบเห็นสิ่งของ
ใส่ชุดไทย เดินงานกาชาดร้อยปีวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่าน โปรโมชั่นวันนี้เช่าชุดที่ร้านเรา สองร้อย บาทวันนี้ เราให้ท่านเดินไม่จำกัดเวลา
อุ๊ย
วันเฉพาะวันนี้วันเดียวนะจ๊ะแวะมาเลือกแวะมาชมดูก่อน
โอ้โห พระเป็นเจ้า คนมาจากไหนเยอะแยะ โอ้ ทีนี้คนกรุงเทพมาที่สวนลุมกันนะครับ ลุมกันจริงๆ ที่ร้านไอติม เอ้ย ร้านไมโล ตอนนี้เรากลับแล้วนะครับ เพราะว่ามันดึก เราต้องรีบไปถึง เพลงเพราะมาก เพราะมาก โอ้โห very fun
ได้อีกหนึ่งช่องทางและใช้ทางเดินด้านข้างขอบคุณครับ
คืนละแปดพันบาทไปเลยนะครับ เป็นห้องสวีทเลยนะครับ เอาไปพักกันเลย
เพิ่งลงทางเหรอ ให้กูแชร์ location ไหม
จริงจัง จริงจังปะเนี่ย
โอ้ยนี่คืออะไร รีบมา
จริงจังปะเนี่ย
เดิน เดินไปแล้วก็แวะจ่ายตังค์ด้วยเลยแล้วกันนะ
อื้อหือ
วันนี้ว่ายังไม่ได้จ่าย
หมูอ่อน
เออโทษละเจ็ดสิบบาท
กระดูกอ่อน
จ่ายเลยไว้จ่ายเลย
กระดูกอ่อนสอง สองชิ้น หมูเด้งสามก้อน เลือดไก่
เดี๋ยวหนูผ่อนผ่อน
ผ่อนผ่อน ว่ากัน
เป็นไรท่านเขย ลื่นฉี่อะเมื่อกี้อะดิ
ตัวเด่นแต่
ว่าว่ากูคิดว่าแน่ซุ่มซ่ามจังเลย
เนี่ยสะโพกเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ฮะเคลื่อนสะโพกเคลื่อนอยู่
มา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 เลยท่านเขยมา
เอ็กซ์ไซส์น่าดูเลยเอานะ
ไม่ต้องแข็งแรงมากหรอกมามานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมาเอาแล้วนะ
ไม่ใช่คอ
เอ้าเหรอ อ๋อปลายจมูกปลายจมูกอ่าปลายจมูกนะ
ชึบเอ้ย
นี่ ครบแล้วหรือ ครบแล้วหรือ
ครบแล้วครับ
เอ๊ะ พวกท่านมากี่คน
ก็มากันหกคนครับ
หกคน
เขยทั้งหกครับ
เขยทั้งหกคนใช่ไหม
ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับเนี่ยหกคน
อ่ะลองนับดูสิ
หกคนหกเขย
ลองนับให้ข้าดูซิมันไม่ครบเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้วครับ
หกคน
ใช่ครับ
เอ๊ะนับนับนับใหม่สิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้วครับ
คนที่หกใช่ไหมเนี่ยแกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่
นี่มันไม่ครบ มันมีแค่ห้า
ห้าได้ยังไงก็ยืนเนี่ยตัด
มาสอยดาวกันนะคะยี่สิบห้า บาทเราของเราทองคำห้าสิบสตางค์นะครับ ยังอยู่นะครับมาได้เลยนะซื้อคูปองแล้วเข้าไปสอยดาวข้างในกันนะฮะ ข้างในแอร์เย็นๆนะ มาเลยใครอยากร่วมลุ้นรางวัลสอยดาวของเรา ยี่สิบห้า บาท เท่านั้นสแกนจ่ายก็ได้เงินสดก็ได้นะครับ
ขอดูหน่อยสิ
สอยดาวกับเราได้เลยนะฮะสอยดาวกับเรามีแต่ได้กับได้นะครับมาได้เลยนะยี่สิบห้า บาททุกใบนะครับ
ผมไม่รู้จักกูยังเห็นนะ
มาสอยดาวได้นะครับเรียนเชิญ อ่าคุณคิดกลับแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมประมูลนะฮะมาสอยดาวกับเราได้นะต่อแถวตรงนี้ได้นะฮะมาได้ยี่สิบห้า บาทนะฮะ ร่วมทำบุญกับสภากาช ไทยด้วยนะครับ
การบีเขาเฉย
เรียนเชิญท่านนะไปได้เลยนะฮะสอยดาวกับกปภยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะ
มีเพลง ไม่มีรอยละผม ที่ไป
อนุญาตโทร